สบายดีพี่น้องอยู่กับช่องยูทูบกับสาวลาว มา เฮามาสิเฮ็ดส้มอันหูงัวแม่นบ่ เออ ได้กะหล่ำแล้วกะหล่ำก็ใหม่ๆสดๆตัดมาจากสวนใหม่ๆซื้อนำกับเจ้าเด้อ บ่ <laughs> บ่แม่นสวนเฮาเด้อ เออ นี่มาเป็นหูแล้ว <laughs> มันไปแล้ว โอ้ก็สิโหดคักแต่บัด อันเพิ่นยังบ่ทันซอยนะเจ้าเพียวก็เลยเอามาเจ้าเพียวสิซอยเองนะนี่เราต้มเปื่อยเรียบร้อยแล้วเนาะเฮาก็สิมาเฮ็ดส้มเฮาก็ล้างอีกเทื่อหนึ่งนะเจ้าเพียวย้านเขาล้างบ่สะอาด ล้างอีกเทื่อหนึ่ง ไผเคยอยู่บ่ เคยกินแต่ส้มตีนงัวแม่นบ่ฮะ ลอง เฮ็ดส้มหูงัวเบิ่งไผบ่เคยกะมา สิชวนเฮ็ดเนาะ ได้คือกัน มาเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ไปล้างไปหยังเนาะ มาล้าง ขูดออกให้สะอาดพี่น้องเขาเจ้า เขาเจ้าล้างบ่สะอาดนี่ ล้างขูดออกเบิด แต่เราต้มเปื่อยแล้วได้ ก็สิผึ่งไว้ให้มันมาดจักหน่อยเนาะพี่น้อง จั่งมาซอย อ่ะเอากะหล่ำไปอัน หั่น กะหล่ำคือมะกบเลย ปานมังโมแจ้มีดลงพั่วเลย <laughs> เสียงกะหล่ำแตกคือสิโพดแท้ มันกรอบอีหลีเป็นตาหวานเนาะผัด น้ำปลาดิปาดที่ดู อีพ่ออีแม่ข้อย หลายโพดกินบ่หมด เอาไว้ผัดน้ำปลา <laughs> ต้นหอมใส่น้ำบ่ ต้นหอมใส่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เอาอยู่สวนเฮานี่แหละ <laughs> มันแตกออกหลายตัดเอาโลด ตัดเอาอยู่สวนนี่แหละนี่ มันแตกออกไวไวเพียวแยกออกไปปลูกอันอยู่ในกระถางนี่แหละ แตกออกไวแฮง เลยมันมันเป็นล้มหั้นนะถ้ามันเฮาบ่ ตัดกับมันล้ม นี่เอาแต่ใบ ไปใส่ปนกันมันจั่งแซ่บ กินบ่ทันล้มเบิด แล้วว่าแตกออกไวว่าแท้ว่ะกินบ่ทันเลย อยู่สวนของเราอันนี้ นี่ อากาศแบบนี้แล้วเราสิมาอั่น เอาเกลือใส่เนาะแช่จักหน่อยเดี๋ยวเรา จั่งมาคั้น สลาวเกลือ เพื่ออัน ให้ผักมันเหนียวอะนะ ถ้าถือเกลือนะผักผักมันจะคายน้ำออกมาแล้วมันจะเหนียวมันจะบ่มุ่นบ่เละ ถ้าไผบ่มีเวลาตากแดดก็เฮ็ดแบบนี้ก็ได้เนาะ ส่วนหลายจะเพียวก็บ่ได้เฮ็ดดอกแบบนี้ก็คั้นเลย เทื่อนี้แบบสิไปซอยหูอันงัวก่อนก็เลยไว้แบบนี้ เดี๋ยวมันก็จะนิ่มผักมันจะนิ่มเอง เดี๋ยวจักหน่อยมันก็ยุบลงเองผักมันจะนิ่มเองมันก็จะบ่ หัก บ่มุ่นเวลาคั้น อันนี้เอาไว้ ผัดน้ำปลา กินดุหลายเนาะพี่น้องช่วงนี้หูงัวนี่ แม่ค้าจน ย่างกายแล้วเนาะเราขาย บ่เอาหูมา จนฮ้องถาม กินดูหลายเห็นแล้วเพียวซื้อนำเราดูหลาย ก็เลยเออซื้อนำเราไปเอ็ดส้มก่อนว่าสิเอ็ดส้มหั้นนะ ก็เลยพอดีละ ซื้อไปเอ็ดส้ม เขาเฮ็ดแต่ส้มตีนงัวแม่นบ่ เฮาฟาด หูงัวและไผบ่เคยกะ เฮาสิพาเฮ็ดคลิปนี้แหละรับรองแซ่บบ่ต่างกับตีนงัวดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้เบิด ส่วนนี้ก็กระดูกอ่อนถ้าตีนงัวมันก็จะเป็นเอ็นแม่นบ่พี่น้องเอออันนี้ก็กระดูกอ่อนแล้วก็มีเอ็นปนหน่อยหนึ่ง เปื่อยดีแท้เด้อ ต้มเรียบร้อยบ่ต้องมาต้มใหม่เขาเฮ็ดให้เรียบร้อยแล้วสะดวกสบาย ไหลแล้วบ่ บ่ แช่อันเกลือไว้ มันยุบลงแล้วก็นิ่มมันก็ ผักมันจะเหนียวนะ มันจะบ่ค่อยแบบ มุ่น แต่ว่าสะเพียแช่บ่โดนถ้าโดนก็นี่มันจะแบบ จะแห้งแบบบ่มุ่นเลย อันนี้ก็บ่เป็นหยังเราก็มาคั้นเลยบัด คั้นเอาน้ำเฟื่อนน้ำเมือกอัน อ่าผักออก อันนี้เราก็คั้นรอบที่สองเนาะ นี่ก็พอแล้ว คั้นน้ำเฟื่อนเพิ่นทิ่ม ผักมันจั่งบ่ บ่เสียเนาะ ถ้าเราคั้นน้ำเฟื่อนพวกนี้ทิ่ม มันจะมีน้ำเมือกน้ำเฟื่อนของผัก คั้นแล้วก็ล้าง ว่าแม่นน้อย หลายคือเก่า มาบัดนี้ เราก็จะมาคั้นเลยบัดนี้ คั้นว่าซั่น ดอง อืม อืม ผักหลายกว่าอันนี้ <laughs> แต่เพียงตั้งใส่บ่หลาย ใส่ประมาณนี้แหละ เป็นคนมักกินผักหลายเนาะ อ่ะ กระเทียม ใส่กระเทียมเราทุบ แล้วก็ข้าวเหนียว ล้างน้ำ โอ๊ย หลายโพด ประมาณนี้แหละ ไปที่ใส่น้ำอันนั้นก็ได้ โอ้ เอาหยิบมาผิด หยิบน้ำตาลมา มาใส่เกลือแล้วเนาะ ก็ใส่แป้งนัว ผงอร่อยนัว แบบนี้แล้วเราก็ใส่น้ำ น้ำเปล่า น้ำกินนี่ ลงไป ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้องเด้อ เออ ขออนุญาตบ่ได้ใส่ถุงมือ อันล้างหลายๆมือก็ได้ เฮ็ดกินเองดอก เพราะว่าถุงมือเบิด มันก็คลุกเคล้าซื่อๆเนาะ บ่ต้องคั้นแล้ว เพราะว่าผักเราคั้นแล้ว ได้แล้ว กลิ่นออกเลย นี่พี่น้อง คือ คือของเพิ่นเฮ็ดขายอยู่บ่ แต่เราจะเน้นผักหลายๆเนาะ เพราะจะเพียวมักกินผัก เออ เรียบร้อยแล้ว ซีมเบิ่งเค็มๆนัวๆ พอดีได้เลยรสชาตินี้ มา เราก็สิมาใส่กระปุกเนาะ ดองไว้ประมาณจักสองมื้อพี่น้อง เออ เพราะว่าเพิ่นมีอัน พวกนี้ผสม เพราะต้องใช้เวลาให้มันส้มแหน่ ถ้าเป็นผักนี่ก็ มื้อกว่าๆก็ได้ละ พี่น้องโอ้ยกระปุกปักใหญ่มาดูพี่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บคักยามมันเป็ดนี่ก็หอมห่วยๆละ เฮาก็มาลุ้นมาชมกันเนาะบัดนี้ซะเพียวก็ เทื่อแรกน่ะที่เฮ็ดอันเป็นหู หูงัวนี่เออเฮาก็ สามารถดัดแปลงได้เฮ็ดได้หั้นแหละ อืมไผบ่เคยก็ลองมือเด้อซะเพียวก็มั่นใจว่ามันได้อยู่แล้วล่ะ เออเพราะว่าเราเคยกินแต่ส้มตีนเนาะส้มหูนี่ เคยได้ยินอยู่บ่พี่น้อง <laughs> บ่เคยได้ยินมาฟังอันช่องนี้ เออ นะฮะก็ปิดฝาไว้เนาะหอมขนาดเลยพี่น้องถ้าสองมื้อเดี๋ยวเรามาเปิด เปิดไห <laughs> เอาปิดแน่นละบ่ พี่ โอ้พระเจ้าจอด พูดเหลือ ถ้าอัปเดตเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมากินอ่าง ปุกบักไงเดี๋ยวถ้าสองมื้อเนาะ จะมาอัปเดตช่วงนี้ก็อากาศบ่ค่อยอ่าหนาวปานใดละอืมเริ่มร้อนแล้ว มันก็สิเป็นไวอยู่ดอก เพราะว่ามันเริ่มร้อนแล้วเนาะ กะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันถ้าถือถ้วยถ้า <laughs> ผู้ละถ้วย เดี๋ยวยิบ ปั่นกันเนาะของแซ่บ อ่ะและพี่น้องไปมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้กะ สบายดี